นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุธมพทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัามพทุทธัสสะนะมนะภะทะทะภะมะนะนะมะภะทะทะภะมะนะ นมะพทะทะทะพะมะนานมะพทะทะทะพะมะนะนมะพทะทะทะพะมะนานมะพทะทะทะพะมะนะนมะพะทะทะพมะมะทะ ทัพมะนะนะมะพะทะทัพมะนะนะมะพะทะทัพมะนะนะมะพะททัพมะณณมะพะททัพมะณะมะพะททัพมะณณมะพะท ณมะพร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 ะมะณะะมะพะพระพระพระมะนะณมะพะทะพะพะมะนะณมะพะทะพะพะมะนะณมะพระทะพระพระมะณะ พระพระมะนะนะมะพระทะพะพระมะนะนะมะพระทะพะพระมะนะนะมะพระทะพะพระมะนะนะมะพระะพระนพระะพระมะนะ ะมะพะทาธะพะมะนะมะพะทาธะพะมะนะมะพะทะธะพะมะนะมะพะทาธะพะมะนะมะพะทะธะพมะมะะ พะพระมะนะนะมพระธพะพระมะนะนะมพระธพะพระมะนะนะมพระธพะพระมะนะนะมาพระธาพะพระมะณะนะมพระนะ นมะพะทาธะพะมะณณมะพะทาธะพะมะณณมะพะทะธะพะมะณณมะพะธาธาพะมะณะมะพะทะธะพะมะะ พะพระมะนะนะมะพระทะพะพระมะนะนะมะพระทะพะพระมะนะนะมะพระทะพะพระมะนะนะมะพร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 ะมะนะ ะมะพทะธะทะพระมะณะณมะพระธะทะพระมะนะณมะพะธะทะพะมะนะณมะพระทะทะพะมะนะณมะพระทะทะพระมะณะ ทะพะมะนะนะมะพะทะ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 ทะพมามะนะ นามะพะทะธะพะมะนะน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 มะพะธาธาพระมะนา พะพะมานะนะมะพะทะพะพะมะนะนะมาพทะพระะนะพะมะณะนะมาพทะพะพระพะมะนะ ณมะพะทาธาพะมะณณมะพะทาธาพะมะณณมะพะทาธาพะมะณณมะพระธาธาพระมะณะมะพระทาธาพระมะะ พระพระมะนะนะมะพระพะพะพระมะนะนะมะพระพะพะพระมะนะนะมะพระพะพะพระมะนะนะมะพระพระพระะะพระมะนะ ะมะพะทะธะพะมะนะมะพระทะธะพะมะนะมะพะทะธะพะมะนะมะพระทะธะพ n ะมะนะมะพะธาธาพระมะะ ทัพระมานะมะพระททัพระมะนะมะพระททัพระมะนะมะพระททัพระมะนะมาพระททัพระมะนะมาพระท นะมะพะทะธะพะมะนะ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 นะมะพระธาธาพระนะมะะทะ พะพระมานะนะมาพระทะพะพระมะนะนะมะพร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 ะมะนะนะมะพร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 ะมะนะ นามะพะทะพะพะมะนะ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 นามะพะทะพระพมะพระมะนะ ทะพะมานะนะมพทะพะพะพะมะะนะมพะพะ